เม่นผู้ใจดีกับขนแหลมของเขา สวัสดีค่ะลูกๆ ยินดีต้อนรับสู่แม่เล่าว่านะคะ คืนนี้แม่มีเรื่องของเพื่อนตัวน้อยในผืนป่ามาเล่าให้ฟังค่ะ เขามีชื่อว่า เจ้าเม่นปุย เจ้าเม่นปุยเป็นเด็กใจดี เขารักเพื่อนๆ และชอบวิ่งเล่นในทุ่งหญ้ากว้างเป็นที่สุด แต่มีเรื่องหนึ่งที่ทำให้เจ้าเม่นปุยไม่สบายใจ นั่นก็คือขนแหลมๆที่อยู่เต็มตัวของเขานั่นเอง เวลาที่เพื่อนๆ อย่างกระต่ายน้อย หรือลูกหมีจอมซน วิ่งเข้ามาเล่นกับเขาใกล้ๆ บางครั้งเพื่อนๆ ก็เผลอมาชนขนแหลมๆของเขา แล้วร้องโอ๊ย ทำให้วงสนทนาต้องหยุดลง เจ้าเม่นปุยรู้สึกเสียใจทุกครั้ง เขาไม่อยากให้ขนของเขาไปทำร้ายใครเลย เย็นวันหนึ่ง เจ้าเม่นปุยเดินคอตกกลับไปหาคุณแม่ แล้วเล่าว่า แม่ครับ ผมไม่อยากมีขนแหลมๆนี้เลย มันทำให้เพื่อนๆเจ็บตัว คุณแม่เม่นยิ้มอย่างอ่อนโยน แล้วพูดว่า ลูกรัก ขนแหลมของเราไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายใครนะ แต่มันมีไว้เพื่อปกป้องหัวใจดีๆของเรา และเพื่อบอกให้คนอื่นรู้ว่า นี่คือพื้นที่ปลอดภัยของเรานะ โปรดให้เกียรติกันด้วย คุณแม่เม่นเล่าต่อว่า เราไม่จำเป็นต้องวิ่งเอาขนไปทิ่มใคร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกไม่ปลอดภัย หรือมีใครเข้ามาใกล้เกินไป จนเราอึดอัด เราเพียงแค่หยุดนิ่ง แล้วกางขนของเราออกเบาๆ มันคือการส่งสัญญาณเตือนอย่างนุ่มนวลที่สุดแล้วล่ะ วันต่อมา ขณะที่เจ้าเม่นปุยกำลังเล่นอยู่ ก็มีสุนัขจิ้งจอกเกเรตัวหนึ่ง วิ่งเข้ามาหมายจะแกล้งผลักเขา เจ้าเม่นปุยนึกถึงคำพูดของแม่ เขาหยุดยืนนิ่งๆ แล้วค่อยๆพองขนขึ้นเล็กน้อย สุนัขจิ้งจอกที่วิ่งเข้ามาไม่ทันระวัง จึงโดนปลายขนแหลมทิ่มไปเบาๆ จนต้องร้อง โอ๊ย แล้วชะงักไป เจ้าเม่นปุยพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบ แต่หนักแน่นว่า เราอยากเป็นเพื่อนกับเธอนะ แต่เราไม่ชอบให้ใครมาผลักเราแบบนี้ สุนัขจิ้งจอกมองเจ้าเม่นปุยอย่างประหลาดใจ และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครกล้าแกล้งเจ้าเม่นปุยอีกเลย เพราะทุกคนได้เรียนรู้ที่จะเคารพพื้นที่ปลอดภัยของเม่นผู้ใจดีตัวนี้นั่นเองใจของเราทุกคนก็เหมือนเจ้าเม่นปุยผู้ใจดีนะคะลูก และเราทุกคนก็มีขนแหลมเป็นของตัวเอง ขนแหลมของเราอาจจะเป็นคำพูดว่า หยุดนะ เราไม่ชอบ หรือการเดินหนีออกมา เราไม่ได้ใช้มันเพื่อทำร้ายใคร แต่เราใช้มันเพื่อปกป้องหัวใจดีๆของเรา ไม่ให้ใครมารังแกนะคะ คืนนี้ก่อนนอน ลองคิดดูสิคะว่า ขนแหลมที่เอาไว้ปกป้องหัวใจดีๆของเรา มีอะไรบ้างนะ สำหรับคืนนี้ แม่ขอให้เด็กๆทุกคน นอนหลับฝันดี ในพื้นที่ที่ปลอดภัยของตัวเองนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ